ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Wow แหล่งรวมของคนรักยานยนต์ที่ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะ และในวันนี้เราจะพาคุณออกนอกเส้นทางจากถนนหรือทางหลวงทั่วไป ไปสู่บางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าใหญ่กว่าและน่าเกรงขามกว่ามากนั่นก็คือ Phantom Stryker 2026 รถถังยุคใหม่ของประเทศไทย ใช่ครับฟังไม่ผิดนี่ไม่ใช่รถออฟโรดธรรมดาหรือ SUV ยักษ์แต่มันคือสุดยอดวิศวกรรมการรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองทุกสภาพภูมิประเทศ ทนต่อการโจมตีขั้นสุดและเป็นฝันร้ายของศัตรูในสนามรบ ประเทศไทยกำลังเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารอย่างต่อเนื่อง และ Phantom Stryker ก็คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาไปสู่อนาคต รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลัง แต่มันรวมเอาความฉลาดความยืดหยุ่นและความแม่นยำเข้าไว้ในเกราะเหล็กขนาดมหึมาคันนี้ เริ่มจากเครื่องยนต์ Phantom Stryker มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V12 ขนาด 1,500 แรงม้าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับพานกิจการรบหนักๆ สามารถขับเคลื่อนตัวรถถังหนักกว่า 60 ตันให้วิ่งได้ถึงความเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนนซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้ พร้อมเกียร์อัตโนมัติระบบไฮโดรแมคคานิกที่ช่วยให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพพื้นที่สมบุกสมบัน จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการสะเทือนแบบปรับระดับได้ ใช้ระบบ torsion bar อิสระผสมกับโช้คอัพไฮดรอลิกที่สามารถปรับตามสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหินดินโคลนหรือซากปรักหักพังในเมืองรถถังคันนี้ก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างมั่นคง เรื่องของเกราะก็ไม่เป็นสองรองใคร Phantom Stryker ใช้ชุดเกราะหลายชั้นรวมถึงเกราะคอมโพสิตเซรามิกเกราะระเบิดตอบสนอง เอรา และระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้สามารถทนต่อทั้งกระสุนปืนใหญ่ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังและการโจมตีจากโดรนได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังใช้วัสดุลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และความร้อน ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น สำหรับอาวุธหลัก Phantom Stryker ใช้ปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด 120 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเจาะเกราะความเร็วสูง ระเบิดแรงดันสูงหรือกระสุนระเบิดทางอากาศแบบตั้งโปรแกรมได้ พร้อมระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่สามารถเล็งเป้าหมายได้แม้ขณะเคลื่อนที่ นอกจากปืนใหญ่แล้วยังมีปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร ปืนกลหนักควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนป้อมปืนและที่น่าทึ่งคือระบบเลเซอร์ต่อต้านโดรน ที่สามารถทำลายโดรนกลางอากาศก่อนเข้าถึงตัวรถได้ ด้านเทคโนโลยีภายในห้องควบคุม Phantom Stryker จัดเต็มด้วยหน้าจอ AR Augmented Reality หน้าจอสัมผัสสำหรับควบคุมและระบบสั่งการด้วยเสียงผู้บังคับการสามารถดูภาพสนามรบแบบ 360 องศาพร้อมระบบภาพความร้อนวิสัยทัศน์กลางคืนและเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนที่สามารถปล่อยออกจากตัวรถได้โดยตรง รถถังคันนี้ต้องการลูกเรือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น ได้แก่พลขับพลยิงและผู้บังคับการระบบอัตโนมัติจะจัดการงานส่วนใหญ่ เช่นการเล็งการโหลดกระสุนและการนำทางทำให้ลดความผิดพลาดของมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวม พื้นที่ภายในก็ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยและความสบาย มีเบาะลดแรงกระแทกระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ NBC ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อมได้ Phantom Stryker ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบของประเทศไทยในอนาคต ทำให้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างรถถัง โดรนฮอ โจมตีและศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์หากรถถังคันหนึ่งตรวจจับศัตรูได้ คันอื่นๆ ก็จะรู้ทันทีเป็นการเสริมประสิทธิภาพการรบที่เปลี่ยนเกมได้เลย อีกจุดเด่นสำคัญคือการออกแบบแบบ modular สามารถปรับแต่งเป็นรุ่นสำหรับการรบในเมือง การลาดตระเวนรถบัญชาการ หรือแม้แต่รบไซเบอร์ทำให้สามารถใช้ตัวถังเดียวกันในหลายภารกิจ ประหยัดค่าใช้จ่ายและการบำรุงรักษาในระยะยาว แม้จะมีเทคโนโลยีล้ำหน้าแต่ Phantom Stryker ก็ถูกออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายชิ้นส่วนหลักสามารถถอดเปลี่ยนได้ในสนามรบ ประเทศไทยยังมีแผนที่จะผลิตในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาต่างชาติในอนาคต สำหรับราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าแต่ละคันอาจมีมูลค่าอยู่ที่ 8-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วแต่การติดตั้งอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าหากเทียบกับความสามารถในการปกป้องประเทศ Phantom Stryker ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองทางการทหารของไทย เป็นผลงานแห่งนวัตกรรม และเป็นจุดเริ่มต้นของกองทัพยุคใหม่ที่พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่รับชมช่อง Car Wow ที่นี่เราจะพาคุณไปไกลกว่าแรงม้า และลึกถึงแก่นแท้ของสมรรถนะในทุกมิติของยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ คุณอยากดูยานยนต์ทางการทหารเพิ่มเติมไหม บอกเราไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยและอย่าหยุดสำรวจโลกของพลังแห่งเครื่องจักรอันยิ่งใหญ่